สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ ล่าสุดเลยคือเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูล ออกมาตอบโต้ผู้นำกัมพูชาที่บอกว่าจะประท้วงไทยเรื่องรุกล้ำดินแดนนะคะ ท่านนายกก็ยืนยันชัดเจนเลยว่า ทหารไทยปฏิบัติการในเขตอธิปไตยของเรา แล้วก็ยึดมั่นในข้อตกลงหยุดยิง
ครับผม
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ดูเหมือนจะกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยเจาะลึกกัน ว่าเหตุการณ์ปะทะรุนแรงในปีที่แล้วมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ทำไมเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ความขัดแย้งพื้นที่ชายแดนเล็กๆ ถึงบานปลายไปได้ขนาดนั้น เราจะมาดูข้อมูลจากทุกมุมเลยนะคะ ทั้งแถลงการณ์ของกองทัพ รายงานข่าวจากทั้งฝั่งไทย ฝั่งกัมพูชา แล้วก็บทวิเคราะห์เชิงลึกด้วย
ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เห็นเยอะมาก เพราะว่าเบื้องหลังการปะทะที่เราเห็นกันเนี่ยที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องปราสาท เรื่องเขตแดนบนบก จริง ๆ มันมีเดิมพันทางเศรษฐกิจใต้ทะเลที่มูลค่ามหาศาลซ่อนอยู่ และนี่อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เรื่องมันเอ่อรุนแรงกว่าที่ควรจะเป็นมากครับ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะ แปลว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่ปราสาทตาเมินทมอย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวกันเลยดีกว่าค่ะ ย้อนกลับไปที่การปะทะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์มันเริ่มขึ้น แล้วก็ลุกลามไปถึงจุดนั้นได้ยังไงคะ
ถ้าจะให้สรุปภาพรวมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย มีการปะทะใหญ่ ๆ เกิดขึ้น สอง ระลอก ระลอกแรกคือช่วงเดือนกรกฎาคม คือชนวนเหตุมันเริ่มจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ บริเวณชายแดนครับ ฝ่ายไทยรายงานว่าตรวจพบโดรน แล้วก็มีฐานกัมพูชาเคลื่อนไหวใกล้ ๆ กับแนวรั้วลวดหนามแถวปราสาทตาเมือนธม แต่แน่นอนครับว่า
ทางกัมพูชาก็บอกว่าเราเริ่มก่อน
ใช่เลยครับ ก็กล่าวหาว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อน เป็นเรื่องปกติของความขัดแย้งลักษณะนี้
ซึ่งก็เป็นแบบนี้ตลอดต่างฝ่ายต่างชี้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนเริ่ม แต่ที่น่าตกใจคือความรุนแรงมันยกระดับเร็วมากใช่ไหมคะ
เร็วและรุนแรงมากครับ มีการใช้อาวุธหนักเข้าปะทะกันแทบจะทันทีเลย ที่เป็นประเด็นใหญ่เลยก็คือการใช้จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวค่ะจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี้มันมีความสำคัญยังไงทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นคะ
เอ่ออธิบายง่ายๆ คือ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไม่ใช่อาวุธที่เน้นความแม่นยำนะครับ แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อทำลายล้างเป็นพื้นที่กว้างๆ เหมือนการสาดกระสุนปืนใหญ่จำนวนมากใส่เป้าหมายในคราวเดียว การที่ฝ่ายไทยระบุว่ากัมพูชายิงจรวดชนิดนี้ ใส่สถานีบริการน้ำมันปตท ที่อำเภอกันทรลักษ์ซึ่งมันเป็นพื้นที่พลเรือนเต็มๆเลย
โห
มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เลยครับ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่เป็นพลเรือนถึง แปด คน มีเด็กชายอายุแค่ แปด ขวบรวมอยู่ด้วย แถมยังมีการโจมตีโรงพยาบาลพนมดงรักอีก เหตุการณ์นี้ทำให้รัฐบาลไทยประณามเลยว่านี่คืออาชญากรรมสงคราม แล้วก็นำไปสู่การตอบโต้อย่างเต็มรูปแบบ
ถูกต้องครับ กองทัพอากาศไทยก็ส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีเป้าหมายทางทหารในฝั่งกัมพูชา เปิดฉากยุทธการยุทธบดินทร์ซึ่งเป็นการตอบโต้ที่เอ่อค่อนข้างหนักหน่วง ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาเองฮุนเซนก็ออกมาแถลงเลยว่าไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องสู้ แถมยังอ้างด้วยนะครับว่าสามารถยึดปราสาทตาควายแล้วก็ตาเมือนธมได้สำเร็จ
แล้วความตึงเครียดก็ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอมาถึงเดือนธันวาคมก็ปะทุขึ้นมาอีกรอบ
ใช่ครับ
ชนวนเหตุครั้งนี้มาจากการที่ไทยไประงับข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ หลังจากที่มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิด แล้วก็เกิดการปะทะกันอีกครั้ง จนต้องอพยพประชาชนใน สี่ จังหวัดชายแดน มีการประกาศเคอร์ฟิวในหลายอำเภอเลยทีเดียว
ครับ สถานการณ์ตอนนั้นถือว่าวิกฤตมากนะฮะ จนท่านนายกอนุทินต้องออกแถลงการผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจเลย ยืนยันว่าจะใช้ปฏิบัติการทางทหารทุกรูปแบบเพื่อปกป้องอธิปไตย ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าความขัดแย้งมันไปถึงจุดที่อันตรายมากๆแล้ว
ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา ทั้งสองฝ่ายก็ต้องพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตัวเองใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
ในขณะที่กองกำลังบูรพาของไทยออกแถลงการว่าเราทำทุกอย่างด้วยความอดกลั้น แล้วก็อยู่ในดินแดนของเรา แต่ถ้าเราลองไปดูในสื่อของกัมพูชาอย่าง Khmer Times นี่ เหมือนดูหนังคนละม้วนเลยนะคะ
ครามข้อมูลข่าวสาร หรือ Information War ด้วย
สงครามข้อมูลข่าวสาร ในบริบทนี้มันทำงานยังไงกันแน่คะ ฟังดูซับซ้อนจัง
จริง ๆ หลักการมันง่ายมากครับ มันคือการแข่งขันกันเล่าเรื่อง ว่าใครคือผู้ร้ายและใครคือเหยื่อ ในสายตาของชาวโลก สื่อกัมพูชาระบุชัดเจนเลยนะครับว่า ยุทธศาสตร์ของเขาคือการบันทึกภาพความเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล โรงเรียน หรือโบราณสถานที่เกิดจากการโจมตีของไทยให้ได้มากที่สุด เพื่อนำไปเผยแพร่ แล้วก็บอกกับนานาชาติว่า ดูสิ ไทยรุกรานเรา เราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะ
อ๋อ เป็นการสร้างเรื่องเล่าเพื่อดึงความเห็นใจแล้วก็แรงสนับสนุนจากต่างชาติ มีกระทั่งการอ้างคำพูดของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ด้วยใช่ไหมคะว่า ไทยเป็นฝ่ายยิงก่อนในรอบที่สอง
ใช่ครับ นั่นคือตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ของการพยายามดึงบุคคลที่ สาม เข้ามา เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กับเรื่องเล่าของตัวเอง นอกจากนี้สื่ออย่างเดอะพนมเปญโพสต์ยังวิเคราะห์ลึกลงไปถึงการเมืองภายในของไทยด้วยซ้ำว่าถ้าหากนายอนุทินชนะการเลือกตั้ง ก็จะยังคงดำเนินนโยบายแข็งกร้าวต่อกัมพูชาต่อไป ซึ่งอันนี้เป็นการพยายามผูกเรื่องความขัดแย้งเข้ากับตัวบุคคล และพรรคการเมือง เพื่อสร้างภาพให้เห็นว่านี่คือนโยบายของรัฐบาลไทยชุดนี้โดยเฉพาะ
แต่ถ้ามองจากมุมของเรา การกระทำของกัมพูชาก็ดูเป็นการยั่วยุที่ชัดเจนมาก การที่เขาสร้างเรื่องเล่าแบบนั้นในเวทีโลก เรามีวิธีตอบโต้หรือว่าแก้เกมในสงครามข้อมูลข่าวสารนี้ยังไงบ้างคะ
คือฝ่ายไทยเราจะเน้นการสื่อสารผ่านช่องทางทางการทูตแล้วก็โฆษกกองทัพเป็นหลักนะครับ โดยจะย้ำจุดยืนเรื่องการป้องกันอธิปไตย การปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ และก็แสดงหลักฐานการโจมตีเป้าหมายพลเรือนของฝ่ายกัมพูชา แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ในแง่ของสร้างอารมณ์ความรู้สึกร่วม ภาพของผู้ถูกกระทำมันมักจะเรียกความเห็นใจได้ง่ายกว่าเสมอ ซึ่งนี่ก็เป็นความท้าทายของฝ่ายไทยในการสื่อสารเรื่องนี้ครับ
ไม่ว่าใครจะแพ้หรือชนะในสงครามข้อมูลข่าวสารนะคะ แต่ในสมรภูมิจริง มันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายด้วยชีวิตและน้ำตาของผู้คนจริง ๆ ภาพที่สะเทือนใจมากคือ พิธีบรรจุอัฐิทหารไทย สี่สิบสอง นายที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ ซึ่งท่านนายกก็ไปเป็นประธานด้วยตัวเอง
ครับ เป็นภาพที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงของความขัดแย้งได้ดีที่สุด มันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือครอบครัวที่ต้องสูญเสียคนที่รักไป คำกล่าวของนายกในวันนั้น ก็ย้ำว่าคนไทยซาบซึ้งในการเสียสละของทหารทุกคน และรัฐบาลก็จะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุด
พอเห็นตัวเลขความสูญเสียทั้งหมดแล้วมันน่าใจหายมากนะคะ จากข้อมูลที่รวบรวมไว้จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝั่งไทยเรามีทหารเสียชีวิต สี่สิบสอง นาย พลเรือนเสียชีวิตอีก สี่สิบหก ราย มีผู้อพยพเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ครับ
ส่วนฝั่งกัมพูชาก็มีรายงานพลเรือนเสียชีวิต แล้วก็มีผู้อพยพกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนเหมือนกัน
ตัวเลขพวกนี้มันหนักอึ้งมากครับ และมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามสำคัญ ว่าทำไมทั้งสองประเทศถึงยอมแลกยอมสูญเสียมากมายขนาดนี้ เพื่อพื้นที่ชายแดนไม่กี่ตารางกิโลเมตร ซึ่งนี่แหละครับ ที่พาเราไปสู่คำตอบที่แท้จริง ที่มันไม่ได้อยู่บนบก แต่อยู่ใต้ทะเลลึกลงไป
มาถึงต้นตอที่แท้จริงที่เกริ่นไว้ตอนแรกกันแล้วนะคะ พื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลหรือที่เรียกกันว่า โอ ซี เอ มันคืออะไร และมันเกี่ยวกับการรบบนบกยังไงคะ
อ่า หลอนข้าวหนักนี้นะครับ ว่ามีเค้กก้อนมหึมาซ่อนอยู่ใต้ทะเลในอ่าวไทย ขนาดใหญ่ประมาณ ยี่สิบหกพัน ตารางกิโลเมตร แล้วทั้งไทยทั้งกัมพูชาก็ตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ต่างก็บอกว่าตัวเองมีสิทธิ์ในเค้กชิ้นนี้ แล้วก็ขีดเส้นแบ่งของตัวเองทับกันไปมา ไอ้พื้นที่ส่วนที่ทับกันอยู่เนี่ยแหละครับคือ โอ ซี เอ และในเค้กก้อนนี้ไม่ได้มีแค่ครีมกับแป้งนะครับแต่ประเมินกันว่ามีก๊าซธรรมชาติซ่อนอยู่มหาศาลถึง สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต
สิบเอ็ด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต โห นั่นมันปริมาณมหาศาลเลยนะคะ แล้วที่ผ่านมาเราพยายามจะทำอะไรกับเค้กก้อนนี้บ้างไหมคะ
เราเคยพยายามครับ มีการทำ เอ็ม โอ ยู ปี สองพ พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งก็คือบันทึกความเข้าใจว่าเราจะมานั่งคุยกันดีๆ เพื่อหาทางแบ่งเค้กแล้วก็พัฒนาร่วมกัน แต่ปัญหาคือการเจรจามันไม่เคยคืบหน้าไปไหนเลยครับ ส่วนใหญ่ติดปัญหาการเมืองในบ้านเราเอง
ติดปัญหาอะไรกันแน่คะทั้งๆที่ดูแล้วมีแต่ประโยชน์
เพราะทุกครั้งที่จะมีการหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเจรจา ก็มักจะมีวาทกรรมเรื่อง การเสียดินแดนถูกจุดขึ้นมาเสมอครับ แม้ว่าท่านนายกอนุทินจะเคยชี้แจงแล้วว่า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มันเป็นเรื่องพื้นที่ในทะเล ไม่ได้เกี่ยวกับแผ่นดิน หรือเกาะกูดแม้แต่น้อย แต่ในทางการเมือง เรื่องนี้มันถูกผูกโยงกันจนแกะไม่ออก กลายเป็นประเด็นที่อ่อนไหวมาก ใครแตะก็อาจจะโดนข้อหาขายชาติได้ง่าย ๆ เลย
แล้วทำไมจู่ๆเรื่องนี้ถึงกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนขึ้นมาในช่วงนี้ล่ะคะ
เพราะว่าสถานการณ์พลังงานของเรามันเปลี่ยนไปครับ มีบทวิเคราะห์ชี้ให้เห็นชัดเจนเลย ว่าแหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยฝั่งของเราเองเนี่ยกำลังจะหมดลงเรื่อยๆ ทุกวันนี้เราต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ แอล เอ็น จี จากต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งราคามันทั้งแพงและผันผวนมาก
อ๋อ
พูดง่ายๆก็คือ เรื่องนี้มันกระทบกับค่าไฟในบิลของพวกเราทุกคนโดยตรงเลยครับ
แปลว่าถ้าเราสามารถตกลงกับกัมพูชา แล้วก็เริ่มพัฒนาพื้นที่ทับซ้อนนี้ได้ มันจะส่งผลดีกับเรามหาศาลเลย
มหาศาลครับ บทวิเคราะห์ประเมินว่ามันจะช่วยเพิ่มปริมาณสำรองก๊าซของไทย ได้อีกอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยืดอายุการใช้ก๊าซจากอ่าวไทยไปได้อีก สิบห้าถึงยี่สิบ ปี และที่สำคัญที่สุด เราจะได้ก๊าซในราคาที่ถูกกว่าการนำเข้าเยอะมาก ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าครองชีพด้านพลังงานของคนทั้งประเทศได้เลย
ฟังดูแล้วเหมือนไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำเลยนะคะ แล้วอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
อุปสรรคใหญ่ที่สุดคือทัศนคติที่ว่าเราต้องได้ทั้งหมด และห้ามเสียอะไรเลยครับ บทวิเคราะห์เสนอทางออกไว้ สี่ ฉากทัศน์แต่ทุกฉากทัศน์มีหัวใจเดียวกันคือ การประนีประนอม มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการ การเจรจาจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายยอมถอยคนละก้าวเพื่อที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันได้
เข้าใจแล้วค่ะ พอจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากเลย ว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา เป็นปัญหาที่ซับซ้อนจริง ๆ มีทั้งเรื่องอธิปไตยบนบกที่ยอมกันไม่ได้ มีการประทะที่สร้างความสูญเสีย มีสงครามข้อมูลข่าวสารที่สู้กันดุเดือด แต่ทั้งหมดนั้นอาจเป็นเพียงยอดของภูเขาน้ำแข็ง เพราะใต้ผืนน้ำนั้นมีเดิมพันเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน และผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลซ่อนอยู่
ใช่ครับ มันเป็นความขัดแย้งหลายมิติที่ผูกโยงกันอยู่ และการจะแก้ปมนี้ได้ ต้องมองให้ทะลุทุกมิติ ไม่ใช่แค่มองสิ่งที่เห็นตรงหน้าเท่านั้น
จากทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ มีประเด็นอะไรที่อยากจะทิ้งท้ายให้ได้ไปขบคิดกันต่อไหมคะ
มีประโยคหนึ่งจากบทวิเคราะห์ที่ผมคิดว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากครับ เขาเขียนไว้ว่า วิธีที่ดีที่สุดในการระงับข้อพิพาทคือการเจรจา แต่การเจรจาจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย หากปราศจากการประนีประนอม
อืม
ซึ่งมันนำไปสู่คำถามปลายเปิดที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในเมื่อทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้ว่ามีขุมทรัพย์มหาศาลรออยู่ แต่กุญแจที่จะไขไปสู่ขุมทรัพย์นั้น คือการที่แต่ละฝ่ายต้องยอมให้บางอย่าง เพื่อที่จะได้ผลประโยชน์ที่ใหญ่กว่ากลับคืนมา ท่ามกลางบรรยากาศความไม่ไว้วางใจ และวาทกรรมห้ามเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว ที่ยังคงเสียงดังอยู่เสมอ เราจะหาจุดสมดุลที่ทั้งสองชาติจะยอมถอยคนละก้าวเพื่อปลดล็อกอนาคตทางพลังงานร่วมกันนี้ เจอได้อย่างไรและเมื่อไหร่